เทคนิคเคล็ดลับการใช้กฎแรงดึงดูดหรือกฎจักรวาลกฎสัจธรรมในการนำมาซึ่งความปรารถนาความสำเร็จนะคะไม่ว่าเป้าหมายมันจะเล็กจะใหญ่ขนาดไหนครูอยากจะบอกเรานะคะว่า อย่าไปจำกัดหรือว่าปิดกั้นนะคะเพราะอะไรรู้ไหมคะจักรวาลมีวิธีการเยอะแยะมากมายเลยค่ะที่จะทำให้คุณร่ำรวยมั่งคั่งไม่จำเป็นนะคะว่าจะต้องมาจากการประกอบสัมมาอาชีพเท่านั้นไม่จำเป็นนะคะว่าจะต้องมาจากการ เทรดหุ้นเท่านั้นไม่ได้จำกัดนะคะว่าจะต้องมาจากการลงทุนเท่านั้นไม่ได้จำกัดนะคะว่าต้องมาจากการทำธุรกิจเท่านั้นคุณรู้ไหมว่าจักรวาลหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเรียกมีวิธีการนำส่งหรือนำมาซึ่งความร่ำรวยความมั่งคั่งความเหลือเฟือให้คุณหลายทิศทางมากครูจะบอกให้คุณแค่คิดจินตนาการ แล้วก็ ออกไปใช้ชีวิตซะให้มันสนุกและมีความสุขนะคะหลีกทางให้จักรวาลทำงานมันจะง่ายขึ้นเพราะจักรวาลมีวิธีการมหัศจรรย์เกินที่คุณจะคาดเดาได้คุณเชื่อครูสิครูได้มาแล้วนะคะ